คำถามประกันสังคม Rewrite
ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบสาม ปี เงินเดือน สองหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาท เงินชราภาพอายุ ห้าสิบห้า ปีจะได้กี่บาทครับพี่ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
อันนี้คำถามที่ผู้ประกันตนท่านหนึ่งถามมานะครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องรู้กันก่อนว่าเงินกรณีชราภาพเริ่มมีการเก็บเงินสมทบตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไปก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมนะครับไม่ได้มีการเรียกเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใดดังนั้นผู้มีสิทธิ์รับกรณีชราภาพต้องมีการนำส่งเงินสมทบตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไปนะครับก็ ยี่สิบสี่ ปีการกำหนดฐานเงินเดือนของผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม นะครับ คือตอนนี้ประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม นะครับกำหนดฐานเงินสมทบนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท คือฐานเงินสมทบสูงสุดเลยนะ ตันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เพราะนั้นต่อให้คุณเงินเดือน สามหมื่น สองหมื่นสี่ ห้าหมื่น หนึ่งแสน นะครับ มันก็ส่งประกันสังคมแค่เดือนละ เจ็ดร้อยห้าสิบ ลองไปสังเกตดูนะส่งแค่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ซึ่งมันมาจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนั่นเอง ซึ่งไอ้การกำหนดฐานเงินเดือนเนี้ยนะครับ คิดจากนะนักคณิตศาสตร์ประกันภัยไม่ว่าค่าจ้างขั้นต่ำหรือภาวะเงินเฟ้อหรือปัจจัยอื่นค่าจ้างมากกว่า หนึ่งหมื่น ก็จะคำนวณด้วย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่ตอนเนี้ย ปีหน้ามันจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับ ตัวฐานเงินสมทบนะครับใหม่ นะแล้วก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนแบบ step up ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับมาอธิบายฟัง เราเมื่อเมื่อเรารู้แล้วว่าฐานเงินสมทบตันสุดที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ เรามาทราบกันก่อนว่าเงินบำนาญชราภาพมาจาก ตรงไหนนะครับ เงินบำนาญชราภาพเราจะได้รับร้อยละยี่สิบของค่าเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย ที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุด ถ้าจ่ายเงินสมทบมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนให้ปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก สิบสอง เดือนนะครับ ไปคำนวณกันดีกว่า เนื่องจากผมบอกไปแล้วว่าฐานเงินสมทบสูงสุดณปัจจุบันนะครับณที่ออนคลิปวิดีโอที่ออกคลิปวิดีโอเนี่ยที่สร้างคลิปวิดีโอเนี่ยมันตันอยู่ที่สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เพราะนั้น หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับ ใครที่เงินเดือนมากกว่านั้นมา ห้า ปีเนี่ยนะครับ ก็ใช้ฐานเงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทได้เลย วิธีการคิดนะครับ เราหาส่วนต่างจำนวนปีที่เราส่งก่อนนะครับ เอา ยี่สิบสาม ปีตั้งลบ สิบห้า เท่ากับ แปด ปีส่วนเกิน ส่วนเกินนะมันมีทุกๆ สิบสอง เดือนเพิ่ม หนึ่งจุดห้า เพราะนั้นก็ใช้ หนึ่งจุดห้า คูณ แปด เท่ากับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มนะครับ เป็น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ สามสิบ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือเดือนละ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับ ได้รับต่อเดือนทุกๆเดือนไปจนตลอดชีวิตเลยนะครับ เพราะนั้นคิดง่ายๆนะครับใครที่เงินเดือนอื่นๆก็ลองมาคิดคำนวณกันดูนะครับโดยใช้จากฐานเงินสมทบหกสิบเดือนสุดท้ายเฉลี่ย ก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับโดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับก่อนอื่นนะครับเข้า ดับเบิลยู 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 นะครับ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับแล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับหากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับจะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับและกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลักหมายเลขโทรศัพท์นะครับรหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับคำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับสามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับให้ทำการคลิกขอ โอ ที พี นะครับ โอ ที พี จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก โอ ที พี นะครับหกหลักแล้วก็กดยืนยันนะครับมันจะ ขึ้นคำว่ายืนยัน โอ ที พี สำเร็จ เมื่อยืนยัน โอ ที พี สำเร็จแล้วนะครับทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคมกรอก username นะครับแล้วก็ password ได้เลยแล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบทุกท่านจะเข้ามาสู่นะครับข้อมูลนะมีทั้งหมดสามส่วนด้านบนนะครับส่วนที่หนึ่งคือข้อมูลผู้ประกันตนนะครับมันก็จะขึ้นชื่อนามสกุลของเราวันเดือนปีเกิดเป็นผู้ประกันตนอะไรนะครับสิทธิ โรงพยาบาลนะครับปัจจุบันอยู่ที่ไหนนะครับสปสที่รับผิดชอบนะครับจังหวัดอะไรเป็นผู้ประกันตนมาตราไหนสามสิบสามหรือสามสิบเก้านะครับหรือสี่สิบนะแล้วก็วันที่สิ้นสุดผู้ประกันตนวันเริ่มใช้สิทธิผู้ประกันตน นะครับข้อที่ส่วน ส่วนที่สองนะครับจะเป็นข้อมูลประวัติไม่ว่าจะเป็นประวัติการขอรับสิทธิประโยชน์ประวัติการชำระเงินล่าสุดสิบสองรายการประวัติการทำธุรกรรมต่างๆสามารถลองไปเล่นได้นะครับคลิกเข้าไปดูรายละเอียด ส่วนรายการที่สามนะครับจะเป็นเมนูต่างๆไม่ว่าจะเป็นนะครับ ขอรับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคม เปลี่ยนสถานพยาบาลนะครับสถานะการทำธุรกรรม ระบบจองคิว การจัดการข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ พี ดี พี เอ กองทุนเงินทดแทนข้อมูลใบเสร็จรับเงินอิเล็กทรอนิกส์ข้อมูลส่งเงินสมทบ ประวัติการใช้สิทธิประโยชน์ทดแทนการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้านี่คือข้อมูลนะครับที่ท่านสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูยังเมนูต่างๆสมมุติผมคลิกเข้าไปที่เมนูขอ รับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคมปั๊บนี่มันจะพาท่านมาสู่เมนูย่อยนะครับ ประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยนะครับคลอดบุตร สงเคราะห์บุตร ทุพพลภาพ เมื่อลองคลิกเข้าไปในเมนูย่อยอีกที นะครับ สมมุตินะคลิกคลอดบุตรปั๊บมันจะพาคุณมาสู่เมนูย่อยของเมนูย่อยก็คือฝากครรภ์ตามเกณฑ์คุณภาพค่าคลอดบุตรนะครับ แล้วก็ถ้าคลิกเข้าไปอีกเนี่ยมันจะพาคุณไปสู่ หน้าจอรายละเอียดนะครับ ด้านในอ่ะเดี๋ยวเราคลิกให้ดู เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราก็สามารถกรอกรายละเอียดนะครับ ค่าฝากครรภ์ตามเกณฑ์คุณภาพกรอกรายละเอียดได้เลยนะครับ เนี่ยรายละเอียดตามที่เขาขึ้นให้คุณกรอกนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการแนบอัปเดตเอกสารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอกสารแนบใบเสร็จรับเงินนะครับ อัปโหลด แนบใบรับรองแพทย์หรือสำเนาสมุดบันทึกสุขภาพแม่และเด็กนะครับ ระบุวันที่ตรวจครรภ์และอายุครรภ์นะครับ อัปโหลดเอกสารแนบทะเบียนสมรสหรือสำเนาทะเบียนการหย่าพร้อมบันทึกแนบท้ายนะครับ แล้วก็ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ เพื่อรับเงินนะ เพราะว่าเขาจะโอนเงินมายังพร้อมเพย์นะครับ แล้วก็ติ๊กข้าพเจ้ารับรองว่าข้อความข้างต้นถูกต้องตามจริง รายละเอียดต่างๆ อ่านดูรายละเอียดนะคำเตือนในกรณีผู้ขอรับผลประโยชน์ทดแทนให้ข้อมูลเป็นเท็จอาจมีความผิดฐานฉ้อโกงตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสี่หนึ่ง นะครับ ระวังโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับรายละเอียดก็ดูให้ดีๆนะครับ อ่านแล้วก็กดบันทึกปั๊บ นะครับ สรุปข้อมูล การขอรับผลประโยชน์นะครับ เมื่อ ขึ้นหน้านี้ให้กดตกลงนะครับ บันทึกข้อมูลเรียบร้อย เมื่อบันทึกข้อมูลเรียบร้อยกดตกลงปั๊บนะครับ ขั้นตอนจะเป็นการบันทึกสำเร็จ ก็สามารถกลับไปสู่หน้าระบบได้นะครับ เพื่อทำรายการอื่นต่อไปนะ ลองดูนะครับ ลองไปใช้กันดู